คุณผู้ชมไปต่อที่งานบุญที่จังหวัดเชียงใหม่กันค่ะ ธรรมสถานม่อนพญานาคราชอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ จัดพิธีทอดกฐินสองแผ่นดินสุดยิ่งใหญ่ ร่วมทำบุญอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ธรรมสถานม่อนพญานาคราชอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ พุทธศาสนิกชนทั่วสารทิศพร้อมใจร่วมจัดงานพิธีทอดกฐินสองแผ่นดิน เพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ปีนี้ผู้มาร่วมงานทั้งชาวไทย กลุ่มชาติพันธุ์ในพื้นที่ และพุทธศาสนิกชนชาวมาเลเซีย เดินทางมาร่วม พร้อมถวายพุ่มเงินกฐินแก่สถานปฏิบัติธรรม โดยมีครูบาชัยสิทธิ์ประธานมูลนิธิราวดีวัฒกานนท์เป็นประธานฝ่ายสงฆ์
พิธีเริ่มด้วยขบวนแห่องค์พระกฐินตามแบบประเพณีของชาวไทยใหญ่ รอบพระมหาเจดีย์ภูริทัตตนาคราชสามรอบ ซึ่งความพิเศษที่โดดเด่นในงานครั้งนี้คือการปรากฏของริ้วธงสามเหลี่ยมสีเหลืองที่ทำจากผ้าจีวรพระสงฆ์นำมาร้อยต่อกันเป็นเส้นยาว ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์แทนบันไดสวรรค์ เพื่อให้พระพุทธเจ้าเสด็จลงมารับของถวายหลังออกพรรษาพิธีทอดกฐินครั้งนี้นอกจากจะเป็นการสร้างบุญใหญ่แล้ว ยังสะท้อนความสามัคคีของประชาชนหลายเชื้อชาติ หลายวัฒนธรรม ที่ร่วมกันทำความดีถวายเป็นพระราชกุศลอย่างพร้อมเพรียงกันค่ะ